วัสดีค่ะ ก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ วันนี้มาชวนทำเมนูคลายร้อนกันอีกแล้วจ้า จากเมนูกับเมนูนะคะ น้ำลำไยสดค่ะ สามารถทำขายได้นะคะ เราจะใส่ถ้าเราทำกินเองนะ เราจะใส่จุกจุกขนาดไหนก็ได้นะคะ พร้อมเคล็ดลับนะคะ การคว้านลำไยแบบง่ายจนคุณคิดไม่ถึงเลยค่ะ แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องล้างลำไยก่อนนะจ๊ะ เราจะใช้น้ำนะคะ แล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ คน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 เลย เอาลำไยลงไปล้างอะนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ น้ำนะคะ หลังจากนั้นจะได้ในลักษณะอย่างนี้เรามาคว้านกันเลยนะคะ ใส่ถุงมือพร้อมเลยจ้า คว้านนะคะ เราจะใช้ช้อนนะคะ คว้านลงไปนะคะ ใส่ในลักษณะอย่างนี้ คว้านด้านหัวนะที่เป็นขั้วนะคะ นี่นะคะ ลงไป แล้วเอาเม็ดออกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปอกเปลือกออกนะคะ เป็นการคว้านลำไยแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้มีดคว้าน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากซื้อมีดคว้านนะคะ พิกัดอยู่ข้างใต้นี้นะคะ แต่ส่วนตัวใช้ช้อนแค่นี้แหละค่ะ ก็คว้านได้แล้ว ทีนี้เราไปทำในส่วนของน้ำกันเลยค่ะ น้ำนะคะ วิธีทำไม่ยากนะคะสำหรับการทำน้ำนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ เพื่อที่จะได้สีที่สวยงามนะคะ หลังจากนั้นใส่ใบเตยค่ะ เพื่อความหอมลงไปอีกรอบหนึ่ง เอาไปตั้งไฟค่ะ จนเดือดนะคะ พอเดือดใส่ลำไยลงไปนะคะ ต้มให้เดือดอีกหนึ่งครั้งนะคะ และแช่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งวันนะคะ ตัวลำไยจะหอมหวานมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาไปจัดเสิร์ฟกันเลยจ้า เราจะใช้แก้วนะคะ ยี่สิบสอง ออนอย่างนี้นะนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปทั้งหมดเลยค่ะ หลังจากนั้น เราตักน้ำลำไยลงไปเลยค่ะ และปิด ท้ายด้วยลำไยแบบจุกๆกันเลยนะคะ บอกเลยว่าทำเองนะคะ จะใส่ลำไยแค่ไหนก็ได้ บอกเลยว่าอร่อยฟินเวอร์มากนะคะ หน้าร้อนนี้ลองไปทำเมนูนี้นะคะ สามารถทำขายได้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ